กำลังทำนาปรังกันนะครับผม ใกล้ๆบ้านนี่นะครับเลาะ ลำคลองนี่แหละ เอาที่น้ำถึงนะครับทำหมดแล้วครับ เม็ดข้าวเขาเพิ่งหว่านลงนะครับผม เม็ดข้าวเต็มนะครับ ลงมาถึงนู่นนะครับผม แค่เดินเลาะดูแล้วครับผม ไม่ใช่ของผมครับ เลาะแล้วครับ เดินเพราะ ตรงที่ไม่ได้ทำก็ไม่ได้ทำครับ นี่ กินอยู่ครับ ไม่มีคลิปเลยออกมาถ่ายใกล้ๆบ้านนี่นะครับ นั่นครับ เท่านี้ก่อนนะครับผม